สวัสดีค่ะ ดิฉันปริยาการามหิโตกับข่าวยำปักษ์ใต้ประจำสัปดาห์นี้นะคะ ท่านผู้ชมสามารถคลิกกันเข้ามาชมได้ทางเว็บไซต์ ASTV ผู้จัดการภาคใต้ค่ะ ซึ่งเราจะรวบรวมประมวลเหตุการณ์ต่างๆในภาคใต้นำมาสรุปให้ท่านผู้ชมได้เข้ามาชมกันอีกครั้งหนึ่งประจำสัปดาห์นะคะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ ไปกันที่ความคืบหน้าของคดีฆาตกรรมโหดน้องเพลงที่จังหวัดตรังนะคะ ล่าสุดเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้แล้วค่ะ ซึ่งผลตรวจ DNA มัดแน่นตำรวจเชื่อว่าดิ้นไม่หลุดแน่ค่ะ ส่วนความคืบหน้าเรื่องขุมทรัพย์ทองคำที่จังหวัดพัทลุงนะคะ ล่าสุดเจ้าของที่ดินค่ะ ก็ได้นำทองคำที่ขุดพบนำมาคืนให้กับกรมศิลปากรแล้วค่ะและที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ตำรวจภูธรภาค 8 ทำการกวาดล้างแท็กซี่ป้ายดำซึ่งจับแล้วกว่า 80 ราย และเรามาปิดท้ายกันที่ข่าวเหตุระเบิดที่จังหวัดอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ ซึ่งล่าสุดเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมผู้ต้องหาวางระเบิดได้แล้ว 6 รายค่ะ ไปติดตามรายละเอียดและประเด็นข่าวอื่นๆกันค่ะ เมื่อวันที่ 4 มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจจังหวัดตรังนะคะนำกำลังจับกุมนายปฐมพงษ์หรือแต้มหมื่นบานอายุ 35 ปีค่ะ อยู่บ้านเลขที่ 29 ถนนควนขัน ตำบลทับเที่ยง เขตเทศบาลนครตรังนะคะ หลังตกเป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่าข่มขืนน้องเพลงอย่างโหดเหี้ยม เมื่อช่วงค่ำของวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมา ก่อนนำร่างอันไร้วิญญาณไปยัดท่อระบายน้ำโดยก่อนหน้านี้นะคะได้มีการเรียกตัวผู้ต้องสงสัยจำนวนนับ 10 คนมาสอบปากคำค่ะและตรวจร่างกาย แต่ก็ยังไม่สามารถออกหมายจับผู้ใดได้ ท่ามกลางกระแสข่าวลือต่างๆนานา เนื่องจากผลการตรวจ DNA ของน้องเพลง และของผู้ต้องสงสัยที่แจ้งมาก่อนหน้านี้ ไม่สามารถระบุตัวคนร้ายได้อย่างชัดเจน แต่ในท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พบหลักฐานสำคัญชิ้นหนึ่งตกอยู่ในที่เกิดเหตุคือกางเกงสีน้ำเงินและเมื่อนำไปตรวจ DNA ค่ะก็พบว่าเป็นของนายปฐมพงศ์จึงนำไปสู่การออกหมายจับเป็นคนร้ายฆ่าน้องเพลงในที่สุด ทั้งนี้นะคะพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหาแก่นายปฐมพงศ์ว่าฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพรากเด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดา ผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเพื่อการอนาจารและซ่อนเร้นย้ายทำลายศพหรือส่วนของศพเพื่อปิดบังการเกิดการตายหรือเหตุแห่งการตายตามหมายจับศาลจังหวัดตรังค่ะ แต่ในชั้นสอบสวนนะคะ ผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อมั่นในพยานหลักฐานต่างๆ ว่านายปฐมพงศ์คือคนร้ายในคดีนี้อย่างแน่นอน โดยเฉพาะผลตรวจพิสูจน์ DNA ซึ่งยืนยันได้อย่างชัดเจน ด้านพลตำรวจโทพิสิทธิ์พิสุทธิศักดิ์นะคะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ก็กล่าวว่าการจับกุม จากแนวทางของการสืบสวนพบว่านายประถมพงศ์ได้ล่อลวงน้องเพลงไปยังบ้านเลขที่ 20/7 ถนนนางน้อยตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองตรังค่ะก่อนจะลงมือกระทำอนาจารและฆ่าอย่างโหดเหี้ยมและนำศพไปทิ้งภายในท่อระบายน้ำเมื่อเวลาประมาณ 18 นาฬิกาของวันที่ 9 พฤษภาคมก่อนที่จะมีผู้มาพบศพเมื่อเวลาประมาณ 10 นาฬิกาของวันที่ 12 พฤษภาคมค่ะอย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจขอปิดหลักฐานทั้งหมดไว้เป็นความลับนะคะเนื่องจากว่าครอบครัวของนายปฐมพงษ์และครอบครัวของน้องเพลงเป็นญาติกันจึงเกรงจะมีผลกระทบพร้อมยืนยันว่าคดีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำงานอย่างเต็มที่จนมีหลักฐานชัดเจนทำให้ศาลเชื่อและอนุมัติการออกหมายจับโดยยืนยันว่าในคดีนี้ไม่มีการจับแพะอย่างที่ถูกตั้งข้อสงสัยอย่างแน่นอนค่ะ ไปกันที่จังหวัดพัทลุงนะคะกับขุมทรัพย์ทองคำมหาศาลที่ถูกขุดพบในสวนปาล์มที่อำเภอเขาชัยสนนะคะล่าสุดหลังจากชาวบ้านทั้งในพื้นที่และต่างถิ่นนะคะแห่มาแสวงโชคขุดทองคำกันอย่างเป็นจำนวนมากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงก็ได้สั่งห้ามชาวบ้านเข้าขุดทองในพื้นที่นะคะเนื่องจากเป็นศิลปะวัตถุซึ่งเป็นสมบัติของชาติและได้แจ้งให้กรมศิลปากรเข้าตรวจสอบที่มาของทองคำดังกล่าวนางวรรณาภาสลาเลิกอายุ 41 ปีและนางอมรศรีเพชรโชติอายุ 41 ปีชาวอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะก็ได้ประสานงานแจ้งความประสงค์มาค่ะว่าจะขอคืนทองคำที่รับซื้อจากผู้ที่ขุดพบให้แก่กรมศิลปากรเพื่อนำเป็นสมบัติของแผ่นดิน หลังจากนั้นจึงมีการประสานงาน นายอานัทบำรุงวงศ์ผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่ 14 จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเพื่อจัดเจ้าหน้าที่เข้าบันทึกรับมอบทองคำโดยส่งมอบต่อให้แก่นางวิมลมณีโชติหัวหน้าหอจดหมายเหตุพลเอกเปรมติลสุรานนท์ นางวรรณาเล่าว่านะคะได้ซื้อทองคำจำนวน 6 แผ่นมาในราคา 55,000 บาทมีน้ำหนัก 31 กรัมโดยซื้อมาในสภาพสมบูรณ์มีทองคำอัดแน่นเป็นแผ่นเดียวกันโดยแผ่นทองคำดังกล่าว มีอักษรคล้ายภาษาจีนจารึกอยู่บนทองคำทุกแผ่นหลังจากการรับมอบนั้นนะคะกรมศิลปากรจะนำเอาทองคำเข้าสู่คณะกรรมการประเมินค่าตอบแทนแก่ผู้มอบก่อนจะอนุมัติเงินให้ตามระเบียบค่ะนางวรรณาเปิดเผยว่าได้เดินทางไปยังแหล่งขุดพบทองเนื่องจากอยากได้แผ่นทองคำเก่าแก่มาเก็บไว้เป็นสิริมงคลและเพื่อบูชาของโบราณของบรรพบุรุษจึงไปขอซื้อจากผู้ที่ขุดพบหลังจากซื้อไปได้ 3 วันเห็นข่าวว่ากรมศิลปากรขอคืนทองคำนะคะจึงนำมามอบให้โดยตั้งใจว่าหากศิลปากรไม่รับมอบตนจะนำทองคำทั้งหมดไปมอบให้แก่วัดพระธาตุวรวิหารเพื่อส่งคืนให้แก่องค์พระบรมธาตุเจดีย์ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะผู้สื่อข่าวในพื้นที่พยายามสอบถามนางวรรณาว่า เกิดลางบอกเหตุใดที่บ่งบอกก่อนที่จะนำทองมาคืนหรือไม่นะคะนางวรรณาก็อ้ำอึ้งและบอกเพียงว่าไม่มีลางบอกเหตุใดๆเห็นแค่ภาพที่อาจจะเป็นเรื่องลี้ลับในวันที่นำทองคำมาเท่านั้นค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะสำหรับนักแสวงโชคที่มาขุดทองไม่เจอค่ะต่างก็ได้นำดินกลับไปเพื่อเป็นที่ระลึกนะคะแต่ปรากฏว่าได้เกิดอาเพศและอาถรรพ์ขึ้นทำให้ชาวบ้านแห่นำดินกลับมาคืนและขอขมาเจ้าที่กันเป็นจำนวนมากค่ะ ชาวบ้านที่แห่กันมาขุดทองในพื้นที่สวนปาล์มหลายรายนะคะต่างเร่งนำดินที่แอบเอากลับไปนะคะคืนที่เดิมพร้อมนำดอกไม้ธูปเทียนมาขอขมาจากแหล่งขุดพบทองคำโบราณหลังจากก่อนหน้านี้ได้นำดินกลับไปเป็นที่ระลึกหลังขุดหาทองคำไม่ได้นะคะแต่เมื่อนำดินกลับไปถึงบ้านก็ได้เกิดอาเพศและอาถรรพ์หลายอย่างบางรายนอนไม่หลับปวดศีรษะบางรายมีผื่นขึ้นตามตัวบางรายนอนฝันร้ายว่ามีชายร่างใหญ่ผิวดำเดินวนเวียนอยู่ในบ้านตลอดทั้งคืนจนหลอนและทำให้ต่างหวาดวิตกจึงรีบนำดินมากลับคืนที่เดิมนะคะโดยชาวบ้านรายหนึ่งเปิดเผยว่ามาขุดหาทองคำเมื่อหลายวันก่อนแต่ไม่เจอจึงได้เอาดินกลับไปเป็นที่ระลึกเพราะหลายคนเชื่อว่าผืนดินแห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์แต่เมื่อนำกลับไปถึงบ้านเกิดอาถรรพ์หลายอย่างเพื่อนบ้านบางคนปวดศีรษะทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยเป็นแต่เมื่อนำดินกลับมาคืนพร้อมขอขมาอาการปวดหัวกลับหายเป็นปลิดทิ้งค่ะอย่างไรก็ตามนะคะเรื่องอาเพศหรืออาถรรพ์ที่เกิดขึ้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้นะคะ ทั้งนี้นะคะเมื่อวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองค่ะนายวิทับแสงและครอบครัวรวมทั้งญาติญาติรวม 8 รายนะคะก็ได้เดินทางมามอบทองคำโบราณเช่นกำไรตุ้มหูทองคำแผ่นรวมน้ำหนักกว่า100 บาทที่ขุดพบในสวนปาล์มของตนเองโดยผ่านทางนายวินัยบัวประดิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงนายอนันต์ชูโชติผู้ตรวจกระทรวงวัฒนธรรมเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรร่วมกันเป็นสักขีพยานนะคะท่ามกลางการดูแลความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า 50 นายค่ะโดยนายอนันต์ชูโชติผู้ตรวจราชการกล่าวว่าทองคำดังกล่าวเป็นทรัพย์ในดินและเป็นสมบัติของชาติที่ไม่มีใครสามารถแสดงความเป็นเจ้าของซึ่งการที่เจ้าของสวนปาล์มนำมามอบคืนให้ถือเป็นเรื่องที่ดีและทางราชการเองจะคิดมูลค่าให้ตามความเหมาะสมและหลังจากนี้ทางกรมศิลปากรจะได้นำไปเก็บไว้เพื่อศึกษาหาที่มาที่ไปของทองคำโบราณว่าเกิดขึ้นในยุคสมัยใดค่ะส่วนขั้นตอนการดำเนินการขุดที่สวนปาล์มจุดพบทองคำนั้นนะคะเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรพร้อมกำลังทหารจะลงพื้นที่เพื่อดำเนินการขุดว่าทองคำโบราณมีอีกหรือไม่พร้อมทั้งวิเคราะห์หาชั้นดินว่าทองคำที่พบเกิดจากการฝังหรือดินตะกอนสะสมเพื่อหาประวัติศาสตร์ของท้องถิ่นให้แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่คาดว่าน่าจะใช้เวลาเป็นแรมเดือนค่ะ